น้องเขาเรียกแล้วไม่ค่อยมาเหมือนขี้ระแวงมีปัญหาไม่ค่อยกล้าทานขนมที่ยื่นให้อีกหนึ่งปัญหาหลักคือน้องอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็เห่าเห่าไม่เลิกเลยเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับเริ่มมีการตอบสนองที่ดีแนะนำครับตรงจุด
อ่า อืม
แล้วก็พวก
<laughs>
drill อะไรก็จับต้องได้คือมองแล้วว่าถ้าทำซ้ำๆไปเนี่ยน่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับ
วันนี้โค้ชเชามาอยู่กับน้องพอตโตะแล้วก็คุณเอิร์ธนะครับก็เป็นการฝึกแบบหนึ่งวันเต็มนะครับน้องพอตโตะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับคุณเอิร์ธ
จริงเบื้องต้นนะครับก็เป็นน้องเขาเรียกแล้วไม่ค่อยมาเหมือนขี้ระแวงมีปัญหาไม่ค่อยกล้าทานขนมที่ยื่นให้แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาหลักคือน้องอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็เห่าเห่าไม่เลิกเลย
อ่า อืม แล้วแล้วแบบมีปัญหาการใช้ชีวิตกับเราบ้างไหมครับเรื่องเรื่องการเห่าของน้อง
อ๋อก็มีเหมือนกันครับเวลาเราทำงานเราประชุมอะไรอย่างนี้เราก็จะปล่อยเขาอยู่คนเดียวไม่ได้จะรบกวนคนรอบข้างก็เลยอยากแก้ไขได้โค้ชเชามาช่วยครับ
<laughs> โอเคครับยินดีครับก็วันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วนะครับดีใจมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ฝึกไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณเอิร์ธเล่าให้ฟังดีกว่าว่าน้องดีขึ้นขนาดไหนเอาเรื่องอะไรก่อนดีนะเรื่องเห่าก่อนละกัน
อ๋อจริงๆเรื่องเห่าเนี่ยเห็นชัดเลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปล่อยทิ้งไว้อยู่คนเดียวเนี่ยก็เห่าไม่เลิกจริงๆคราวนี้เริ่มมี
ครับ อืม
drill ในการทิ้งไว้แล้วพอถ้าน้องหยุดเห่าสักสามสิบวิให้โผล่ตัวขึ้นไปเป็นรางวัลให้น้องเห็นให้น้องดีใจก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับก็เดี๋ยวจะต้องเอา
อืม อืม ครับ
drill เนี้ยไปใช้ซ้ำๆก็คาดว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดี
คือตอนแรกในการฝึกนะคือน้องเขาเห่านานมากเห่าต่อเนื่องแบบระยะเวลายาวนานมากกว่าที่เราจะหาเวลาที่เขาเงียบได้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะตอนนี้แป๊บเดียวน้องเขาเงียบแล้ว
อืม ครับ ใช่
เก่งขึ้นเยอะเลยลูกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเรียกมาหานะครับก็จะเป็นอีกเมนอีกเรื่องหนึ่งที่เรามาฝึกกันในวันนี้น้องเรียกมาหา
อืม
อ่าวันนี้น้องเริ่มมาน้องเริ่มเรียกมามากขึ้นเราค้นหาวิธีการกันอยู่นานมากเดี๋ยวให้คุณเอิร์ธเล่าให้ฟังกันดีกว่าว่าวันนี้ประทับใจขนาดไหนสำหรับการค้นหาวิธีการฝึกให้น้องเรียกมาหา
จริงๆก็ท้าทายพอสมควรนะครับเพราะว่ามันน้องเขาไม่กินขนม
ซับซ้อนมากนะครับ
ใช่ใช่ก็โค้ชเชาก็เอา drill เรียกว่ากึ่งกึ่งบังคับนิดนึงละกันก็เป็นการเหมือนชักเขย่อกับน้องใช้สายจูงให้มีส่วนร่วมผมก็คิดว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานเลยพอสมควรต้องทำซ้ำๆไปแต่ว่าน้องเขาเริ่มมีการตอบสนองที่ดีก็เริ่มเดินตามมาบ้างครับ
อืม นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่า อืม ก็คือน้องพอโตเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องไม่กินอาหารไม่กินขนมขนาดรู้ตัวว่าหิวนะคือน้องเขาหิวแบบหิวมากๆแล้วอะเราก็ค้นหาวิธีการเอ้ยทำยังไงดีเราถึงจะสามารถใช้ขนมเป็นรางวัลได้ก็ค้นหากันอยู่นานมากสุดท้ายเราหากันได้เหมือนกันก็คือให้กินในชามแบบเต็มๆเพราะว่ายื่นมือไปเขาไม่ยอมหยิบเลย
ครับ อืม
ก็ให้ไปฝึกเป็นการบ้านว่าเออต้องฝึกให้เขากล้ามากินที่มือให้ได้พอกล้ามากินที่มือให้ได้เราก็สามารถฝึกให้เขาเรียกมาหาในขั้นตอนต่อไปได้ทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่โค้ชเชาให้ก็คือเป็นวิธีการฝึกโดยที่ไม่ต้องใช้ขนม
ครับ อืม
นะน้องก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วยินดีมากเลยแล้วก็ดีใจมากเลยที่น้องทำได้ดีมากขึ้นขนาดนี้อ่ะขออีกสองคำถามอ่ะเหตุผลที่ตัดสินใจแบบว่าเอ้ยต้องมาเรียนกับโค้ชเชาเลยคืออะไรครับอะไรที่เป็นจุดตัดสินใจเป็นจุดเปลี่ยนเลยแบบจุดนี้ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยลองเล่าให้คนดูฟังนิดนึง
ครับ อืม จริงๆเราก็อยู่กับน้องเขา ไม่ว่าจะเราเป็นครอบครัวเนี่ยก็อยู่กับน้องเขาแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็อยากให้น้องมีเรา
ครับ
match กันได้ดีมีการ blend กันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้น้องเขาน่ารักขึ้นครับ
อ่า ครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่รู้จักนะครับ มีปัญหาคล้ายๆกับเราเนี่ย อยากจะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชเชาไหมครับ
แนะนำครับตรงจุด แล้วก็พวก
<laughs>
drill อะไรก็จับต้องได้คือมองแล้วว่าถ้าทำซ้ำๆไปเนี่ยน่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับ
โอเคครับ ก็คือว่าโค้ชเชาเวลาที่ไปสอนคุณที่บ้านนะครับ อย่างมาสอนน้องพอตโตะเนี่ย โค้ชเชาก็จะจี้ไปที่จุดๆนั้นเป็นปัญหาพอยนั้น แล้วก็ปัญหาที่แท้จริงนะครับค้นหายุทธวิธีการที่เหมาะกับน้องหมาตัวนั้นเลย
ครับ
เพื่อฝึกน้องให้ได้จนสำเร็จในวันนี้นะครับ เอาละครับ ก็วันนี้ขอบคุณน้องพอตโตะแล้วก็คุณเอิร์ธมากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากเรียนแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับ แบบไปสอนที่บ้านคุณแบบนี้ก็มีนะครับ หรือมาเรียนที่บ้านโค้ชเชาก็มีนะครับ หนังสือก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ก็มียังไงทักมาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย